สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านทรงปั้นหยาผสมจั่วนะครับผมเนาะด้านหน้าจะเป็นทรงจั่วนะครับผมเนาะ สำหรับแบบบ้านหลังนี้นะครับมีชื่อว่าแบบบ้านจันจิรานะครับราคาแบบแปลนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเบอร์ติดต่อสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมเนาะอันนี้ผมรับสายเองนะนะครับผมเนาะก็สามารถโทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เดี๋ยวผมพามาดู รูปร่างหน้าตาของแบบบ้านจันจิรานะครับผมเนาะสำหรับบ้านหลังนี้เป็นสีเขียวพาสเทลนะครับผมเนาะอันนี้นะเป็นบันไดสามขั้นนะครับฐานบ้านสูงอยู่ที่เจ็ดสิบเซนคำว่าฐานบ้านตรงไหนคือตรงนี้นะครับเนาะความสูงของฐานบ้านนะครับผมเนาะรูปร่างหน้าตาซ้ายขวาหน้าหลังกระจกอลูมิเนียมประตูหน้าต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบานลมนะครับผมอันนี้คือบานลมนะครับผมเนาะบานระบายอากาศนะครับผมเนาะอ่าอันนี้เป็นหลังคาทรงปั้นหยาผสมทรงจั่วนะครับเวลาลมเข้าแล้วก็ลมออกนะครับผมจะเพิ่มการระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับผมตรงนี้นะ แบบบ้านจันจิรานะครับอยู่ที่แปดสิบสี่ตารางเมตรนะครับหน้าบ้านกว้างอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับลึกอยู่ที่สิบสามเมตรนะครับ จากเสาต้นนี้นะครับถึงเสาต้นนี้เนาะอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับแล้วก็เสาหน้าบ้านถึงเสาหลังบ้านเลยนะครับอยู่ที่สิบสามเมตรนะครับผมชายคานะครับจะออกมาอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับตรงนี้นะอ่านะครับผม แบบบ้านจันจันจิรานะครับเป็นแบบบ้านสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงแล้วก็หนึ่งระเบียงนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแบบแปลนนะครับว่ามีลักษณะ แปลนบ้านเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมปิดโครงหลังคาลงให้ดูนะครับผมตรงนี้นะอ่า นะครับอ่านี่คือแบบแปลนของแบบบ้านจันจิรานะครับมีทั้งหมดสามห้องนอนเนาะห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองแล้วก็ห้องนอนที่สามนะครับผมเนาะห้องโถงห้องน้ำห้องครัวนะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นส่วนบริเวณที่เก็บของนะครับว่าจะเป็นตากผ้าหรือเครื่องซักผ้าแล้วแต่เจ้าของบ้านนะครับว่าอยากจะใช้ทำอะไรนะครับผมเนาะอ่านะครับอ่าผมลืมบอกไปนะครับแบบบ้านจันจิรานะครับจะเป็นหลังคาเมทัลชีทลอนสเปนนะครับย้ำนะครับ แบบบ้านจันจิราจะเป็นเมทัลชีทลอนสเปนนะครับลอนสเปนคืออะไรก็คือเป็นเมทัลชีทที่เลียนแบบกระเบื้องนะครับเนาะเวลาฝนตกปั๊บนะครับรับรองว่าหลังคาเรานั้นจะเงาทันทีนะครับผมเนาะอ่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอ่าแปลนบ้านต่อนะครับผมอันนี้ผมลืมบอกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ขึ้นมาตั้งแต่ตอนเราขึ้นบันไดนะครับผมแบบบ้านจันจิรานะครับบันไดนะครับจะขยับเข้าไปข้างในตัวบ้านนะครับผมเนาะกินเข้าไปในระเบียงนะครับเป็นบันไดสามขั้นนะครับอันนี้เป็นเสาโชว์นะครับแล้วก็บันไดสามขั้นนะครับก็จะมีระเบียงอยู่นิดนึงนะครับเปิดประตูเข้าไปนะครับอันนี้เป็นประตูกระจกอลูมิเนียมนะครับเป็นบานเลื่อนนะครับซ้ายขวานะครับแบ่งสีเนาะนะครับผมอ่าสำหรับห้องโถงนะครับจะอยู่ที่ขนาดสามเมตรห้าสิบคูณหกเมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับหกเมตรนะครับผมเนาะในห้องโถงจะมีหน้าต่าง สองบานสองด้านนะครับตรงนี้นะครับบานหนึ่งบานสองด้านหนึ่งด้านสองนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่า เดี๋ยวผมพาไปดูในห้องนอนที่หนึ่งก่อนนะครับนี่คือประตูประตูทางเข้านอนที่หนึ่ง ประตูทางเข้านอนที่สองแล้วก็ประตูห้องนอนที่สามนะครับพาไปดูห้องนอนที่หนึ่งก่อนนะครับผมเนาะอ่า ห้องนอนที่หนึ่งนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบนะครับคูณสามนะครับผมเนาะอ่าผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรห้าสิบนะครับ หน้าต่างบานที่เป็นบานยาวๆนี้เรียกว่าบานกระทุ้งนะครับสามารถเปิดได้นะครับไม่ใช่ว่าเปิดไม่ได้นะนะครับจะมีสองบานนะครับผมเนาะห้องนอนที่หนึ่งจะมีสามบานสองด้านนะครับบานหนึ่งบานสองบานที่สามด้านที่หนึ่งแล้วก็ด้านที่สองนะครับตรงนี้นะอ่าขนาดห้องนอนอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับสำหรับการจัดเตียงนอนนะครับหันหัวเตียงนอนนะครับแล้วแต่พี่ เอฟ ซี นะครับว่าอยากจะหันไปทางไหนนะครับแล้วแต่เลยนะครับผมเนาะหันได้ไปในทุกทิศทุกทางเลยนะครับผมเนาะออกมานะครับมาดูห้องนอนที่สองนะครับห้องนอนที่สองก็เหมือนกันนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะอ่ามีหน้าต่างหนึ่งหนึ่งด้านหนึ่งบานนะครับก็คือบานนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับผมเนาะอ่านะฮะอ่ะ ไปดูห้องนอนที่สามนะครับประตูเข้าห้องนอนที่สามนะครับจะอยู่ในส่วนนี้นะครับอันนี้ส่วนทางเดินนะครับอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้หนึ่งเมตรนะครับผมเนาะอ่ะ เข้ามาห้องนอนที่สามนะครับห้องนอนที่สามนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับสรุปแล้วก็คือห้องนอนหนึ่งนอนสองนอนสามมีขนาดที่เท่ากันนะครับสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรห้าสิบมีหน้าต่างหนึ่งด้านหนึ่งบานนะครับผมเนาะตรงนี้สำหรับห้องนอนที่มีขนาดสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับแอร์ เก้าพัน บี ที ยู นะครับผมรับรองว่าเย็นแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้นะครับ ออกมานะครับก็จะมาเจอสวนทางเดินเนาะตัวนี้หนึ่งเมตรสำหรับขนาดของห้องน้ำนะครับจะอยู่ที่สองเมตรคูณสองเมตรสี่สิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สองเมตรสี่สิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสองเมตรนะครับผมเนาะ อ่านะครับแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้ชัดเจนนะครับมีผนังกั้นให้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าชักโครกนะครับสายฉีดชำระฝักบัวนะครับแล้วก็ราวตากผ้านะครับมีให้นะครับตรงนี้นะครับผมเนาะอ่า เดี๋ยวไปดูห้องครัวนะครับขนาดของห้องครัวนะครับห้องครัว จะอยู่ขนาดที่สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสามเมตรห้าสิบนะครับ มีห้องครัวเป็น ซิงค์ครัวนะครับเป็นรูปตัว L นะครับผมมีอ่างล้างจานนะครับมีบานซิงค์ให้ด้วยนะครับสำหรับห้องครัวในส่วนของตรงนี้นะนะครับผมจะมีหน้าต่างสองด้านสองบานนะครับแล้วก็มีกระเบื้องกันเปื้อนให้ด้วยนะครับผมเนาะอ่า ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของอ่าที่เก็บของนะครับหรือจะเป็นการวางตู้ ตู้กับข้าวหรือจะเป็นเครื่องซักผ้าหรือแล้วแต่ พี่ พี เอฟ ซี อยากจะวางเนาะอันนี้ตรงนี้นะครับในส่วนนี้จะมีขนาดอยู่ที่สองเมตรนะครับผมเนาะตรงนี้สองเมตรนะครับ แล้วก็กว้างนะครับอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับผมผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สองเมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับสามเมตรห้าสิบนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูเนาะว่าใช่ไหมนะครับนี่สองเมตรนะครับผมเนาะอ่าตรงนี้ก็มีหน้าต่างให้สองบานเลยนะครับผมรับรองว่าตรงนี้นะสว่างแน่นอนนะครับผมเนาะอันนี้เป็นทางลงหลังบ้านนะครับเดินลงมาก็จะเจอกับบันไดสามขั้นนะครับเนาะตรงนี้อ่ารายละเอียดการตกแต่งของแบบบ้านจันจิรานะครับก็จะเป็นหินทรายหินจิ๊กซอว์นะครับแล้วก็ไม้ฝาเทอร่าตีทับเกตหรือจะเป็นกระเบื้องนะครับผมตรงนี้นะอันนี้มีอยู่ในแบบนะครับผมเนาะตรงนี้เป็นช่องระบายอากาศนะครับรายละเอียดงานตกแต่งต่างๆก็คือวิ่งบัวติดทั้งหน้าและหลังทั้งประตูทั้งหน้าต่าง นะครับผมอันนี้ติดให้ทั้งหมดนะครับนี่คือเป็นผนังตกแต่งที่เราตกแต่งเสานะครับแล้วก็การวิ่งบัวรอบหน้าต่างไม่ว่าจะเป็นบานกระทุ้งของห้องน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับของตัวบ้านนะครับผมทั้งหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดหลังคานะครับคือโครงหลังคาเช่นเดิมนะครับท้ายๆคลิปเนาะว่าการติดตั้งโครงหลังคานะครับเป็นแบบไหนบ้างโครงหลังคาบ้านแต่ละหลังนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับผมขึ้นอยู่ที่การออกแบบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมปิดลงให้ดูทีละตัวทีละตัวนะครับโครงหลังคาของแบบบ้านจันจิรานะครับจะรองรับเมทัลชีตนะครับเป็นเป็นเมทัลชีตลอนสเปนนะครับผมเนาะระหว่างเมทัลชีตลอนสเปนกับกระเบื้องนะครับกระเบื้องคอนกรีตนะเมทัลชีตลอนสเปนต้นทุนจะถูกกว่าและโครงสร้างก็จะถูกกว่านะครับถ้าเป็นกระเบื้องโครงสร้างจะใช้เหล็กที่หนากว่านะครับผมเนาะอ่า แต่ถ้าเป็น กระเบื้องเขาเรียกว่าก็คือเหล็กจะหนาขึ้นมาเป็นสองเท่านะครับผมสำหรับเมทัลชีทลอนสเปนนะครับก็จะเรียกว่าก็อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าระหว่างกระเบื้องกับแผ่นเมทัลชีทนะครับความหนักมันต่างกันนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดอาสีให้ดูนี่คือเหล็กอาสีในการถักอาสีเนาะอาสีจะวิ่งอยู่บนหัวเสาทุกเสาเลยนะครับวางอยู่ที่บนแผ่นเพจนะครับผมเนาะจากนั้นเราก็มาติดตั้งดั้งนะครับ นี่ครับดั้งแล้วก็ธนูนะครับนี่ดั้งอกดั้งธนูตรงนี้นะครับ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับเรามาติดตั้งจันทันนะครับพอติดตั้งจันทันเราก็มาติดตั้งสันตะเข้นะครับผมเนาะตรงนี้นะอันนี้เรียกว่าสันตะเข้นะครับมีสันตะเข้สันสันตะเข้รางนะครับผมเนาะอ่าจากนั้นนะครับเราก็มาติดตั้งแปรหลังคาอันนี้เป็นแปรหลังคานะครับผมอ่าแปรหลังคาจากนั้นเราก็มาติดตั้งเชิงชายนะครับพอติดตั้งเชิงชายนะครับเราก็มาติดตั้งแผ่นเมทัลชีทลอนสเปนนะครับจากนั้นเราก็มาติดตั้งครอบสัน นะครับผมนะครับตรงนี้นะอ่านี่คือโครงสร้างของโครงหลังคาของแบบบ้านจันจิรานะครับผมเนาะอ่าเป็นแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูป สาม ดี หรืองานก่อสร้างจริงก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับผมเนาะเพราะว่า สาม ดี ที่เราเขียนขึ้นมาคือสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเห็นรูปภาพชัดเจนบ้านเราไม่ต้องเดานะครับดูหน้าตาแบบนี้เลยบ้านที่เราจะสร้างนะครับสร้างตามแบบนะครับได้แบบนี้แน่ๆนะครับผมเนาะอ่า ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมแบบบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านโมเดิร์นหรือแบบบ้านทรงปัญญานะครับหรือเป็นแบบบ้านทรงปัญญาหน้าทรงจั่วเป็นแบบนี้นะครับก็ร่วมสมัยดีนะครับแล้วก็การระบายความร้อนที่ดีนะครับดูยังไงก็สวยงามและก็ไม่เบื่อนะครับผมเนาะจากคนละสไตล์กับแบบบ้านโมเดิร์นนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ